สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องSiRiKORN On Air อยู่นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับสาระความรู้นะครับ กับการเปลี่ยนสายเครื่องกรองน้ำของ espring นะครับ ก็เป็นสาระไปด้วยแล้วก็บวกกับการรีวิวด้วยนะครับ ผมไปซื้อสายอันนี้มานะครับ จาก Lazada นะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นสายเทียบเท่าที่สามารถใช้กับเครื่องกรองน้ำของ espring ได้นะครับ ไม่ใช่สายแท้ของ Amway นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปลี่ยนให้ดูว่า สายราคาหลักร้อยเนี่ยสามารถใช้งานกับเครื่อง espring ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยบาย
Let's go.
อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาตัวเครื่องกรองน้ำขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ยกขึ้นได้เลย ถอดออกมา แล้วก็มันจะมีแผงวงจรอยู่นะครับ เราก็ยกออกมาเลย แล้วก็เอาวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายยางที่ต่อเข้าไปในเครื่องตัวกรองน้ำนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะสายนะครับ ก็คือสายนี้นะ เราจะเปลี่ยนเฉพาะตรงสายตรงนี้มันนะ อ่ะ อันดับต่อไปก็ถอดออกมาครับ แล้วก็กดตรงนี้เข้าไปหน่อยนึง ตรงขาวๆตรงนี้นะ มองเห็นไหม เออกดตรงนี้เข้าไปนิดนึงแล้วก็ดึงออกมา ดึงตัวสายกรองออกมา นะ กดนี้เข้าไปนิดนึง แล้วดึง ก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะ สายมัน ตรงนี้ก็เราก็กดตรงนี้นะ กด กดลงไปแล้วก็ ดึงสายออกมา นี่นะ แล้วก็กดตรงนี้ กดลงไปแล้วก็ดึงสายมา ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เก็บไว้ นะครับ แล้วด้านในเนี่ย มันจะมี จุกขาวๆ จุกขาวๆแบบนี้นะ แล้วก็แกะ แกะออกมา
เด้ง
แกะออกมา จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ข้างอันนี้ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่นะ มันก็จะเป็นอันนี้นะครับ ตรงไส้ที่ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตรงหัว ตรงนี้จะเป็นฝั่งหัวน้ำออกแล้วก็หมุน หมุนออกมา แล้วก็ สองข้างเลยนะครับ หมุนออกมา ตรงนี้ก็ดึงออกมาได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ สองฝั่ง อันนี้เราก็วางไว้ก่อน ตรงนี้เราก็ถอดออกมานะ ถอดออกมาเลย โอเค อันนี้จะเป็นสายเก่าของมันนะ ก็มันจะหมดอายุการใช้งานนะครับ มันก็จะเริ่มแตก สายมันจะเริ่มแตกแล้ว ทีนั้นพอมันเริ่มแตกน้ำก็จะ พุ่งออกมานะ ก็หมดอายุไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมลองต่อแล้วแล้วมันโอเค แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วก็ไปหาซื้อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ว่าเวลาประกอบเข้าไปเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ใช้งานได้ปกติไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือสายที่เราสั่งมาใหม่นะครับ ความแตกต่างก็คือตัวถ้าเป็นตัวของ Amway เนี่ย ตัวแท้ของ Amway เนี่ยมันจะเป็นสายที่ติดกันมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นสายที่แยกไม่ติดกัน อันนี้เป็นตัวเทียบเท่าร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ในถุงจะมีตัวนี้จะเป็น ใบสั่งสินค้าไม่เกี่ยว อันนี้จะแถมอะไรมาให้เดี๋ยวเราแกะดูก่อน อ๋อ เป็นตัวแค่ตัวห้อยครับ ตัวห้อยสาย ติดผนัง ติดผนังห้อยไว้ห้อยสายแบบนี้ ห้อยสายแบบนี้เนาะ แล้วก็
แล้วได้ใช้ไหม
เป็น เป็นใบคำขอบคุณนะครับ ก็คือถือว่าบริการดีนะครับ เป็นใบขอบคุณที่อุดหนุน ร้านเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา ประกอบกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ประกอบลงไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไป อึ๊บ โอเค ย้ายเข้าไปละ ก็จะเป็นตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็ย้ายเข้าไป อันนี้รู้สึกจะหลวมๆ ไม่รู้ว่าจะเกิดจะมีปัญหาอะไรไหม อ่ะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม พอใส่เข้าไปแล้ว ก็ปกติครับ ปกติดี อ่ะ เดี๋ยวลองประกอบไปดู อันนี้เราก็ ยัดเข้าไปใส่เหมือนเดิมนะ ส่วนปลายสายฝั่งนี้ก็ ตัว ใส่อันนี้เข้าไปก่อน ใส่ตัว หุ่นเข้าไปก่อน อันนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะมาลองเทสกันนะครับ ก็ ประกอบเข้าไปทุกอย่างเหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่ตัว แผงวงจรเข้าไป นี่หางวงจรนะแล้วก็ ปิดฝาลงไป ปึ๊บ แต่มาแก้มาแก้ที่เราดูตรงเนี้ยที่บอกว่า มัน สายเล็กนะครับที่บอกว่าตัวหัว ที่ใส่สายยางมันจะหลวมๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงเนี้ยน้ำมันจะซึมไหมถ้าไม่ซึมก็แสดงว่าโอเคใช้ได้ปกตินะ อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาลองกันนะเดี๋ยวลองต่อก๊อกเข้าไปดูก่อน ต่อหัวก๊อกนะ แล้วก็หมุน ปึ๊บ ลองเปิดเสียบปลั๊กก่อน
เครื่องติด
โอเคเครื่องติดแล้วนะ เดี๋ยวต้องเอียงไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า ตรงนี้มันจะไหลไหมนี่นะตัวนี้นะที่บอก โฟกัสเดี๋ยวเรามาดู เปิดน้ำกัน
ไม่ไหล
ก็ปกตินะครับไม่มีน้ำไม่ไม่มีน้ำไหลไม่มีอะไรออกมา นี่นะ ด้านหลังก็ปกตินะครับ น้ำไม่ไหลอะไร เครื่องกรองก็ออกปกติเหมือนเดิม โอเคนะครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีปกตินะครับถ้าคนไหนสนใจก็ จะสั่งของจาก Lazada ที่ผมสั่งมาก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับที่ผมสั่งมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับใครที่มีโปรโมชั่นของ Lazada เกี่ยวกับส่วนลดค่าขนส่งหรืออะไรพวกนี้ก็จะได้ราคาถูกไปกว่านี้อีกนะครับก็ลองดูกันนะครับว่ามีส่วนลดมีอะไรหรือเปล่านะครับก็ลองหาหาดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง SiRiKORN On Air ด้วยครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารความบันเทิงแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายบ๊าย